สวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้พาเฮโอมาเก็บเห็ด <laughs> ใช่ไหมเฮโอ เอาถือตะกร้าด้วยว่าไปเก็บเห็ด <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันเอ้ยไม่ใช่ ไปเก็บองุ่นกันนะครับ มาเลยมาเลย เดี๋ยวจะให้เจ้าของสวนเขาตัดให้นะครับ เดี๋ยวให้ เจ้าของสวนเขาบอกว่าต้องเป็น ช่อไหนนะครับ โอ้โห เอาทั้งสวนได้ไหมเนี่ย
เอาทั้งสวนเลย
เอาทั้งสวนเลย เดี๋ยวให้พี่สายันถ่ายให้นะครับนี่พี่สายันนะครับเจ้าของสวนนะครับเดี๋ยวให้ ถ่ายให้นะครับแล้วก็ให้เขาบอกด้วยนะครับว่าไอ ช่อไหนที่ กินได้แล้วนะครับ
เอออ่า
การการเข้าสีการดูสีเนาะ
การเข้าสีการดูสี สีสเกต อันนี้คือได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมพี่สายันแบบไหน
ได้แล้วนี่อย่างนี้ก็ได้นะชิมดูก่อนที่หวานไหมเนี่ยอ้าว
ดูดูเขาเขาชิม
เออ
สวนสวนนี้ก่อนตัดสามารถชิมได้นะครับนี่
เขาเขาชิมไปจนจนจะหมดแล้วเราไปหาที่ มันเดินเข้ามันเดินเข้ามามาโย
<laughs> เอาไปเขาไปข้างในเลยงั้นเออเออ
เห็นเมื่อกี้แบบ
อ้าวสมมุติว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะอ้าวเออ
เออเป็น ตอนนี้พี่โอ๊
เราจะตัดยังไงเราก็ต้องดูช่อไหนดำมันจะดำที่สุดอ่ะดำที่สุดเออ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้หมดแล้วนี่เฮียเนอะ เนี่ยอย่างนี้ก็ตัดเลยเลยเนี่ยเออ
ว้าวตอนนี้ ตอนนี้เฮียโอเอ่อมาเก็บองุ่นนะครับนึกว่าใส่แกแกซื้อตะกร้านึกว่าแกจะไปเก็บเห็ดนะครับไม่ใช่
อืม เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ตัดเรื่อง
นั่นละกดเลยตับนั่นแล้ว <laughs> ได้ได้ได้
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหมครับ
เห็นไหมครับนี่สวยแล้วครับ
อืม
ต่อไปเราก็จะได้เก็บองุ่นของตัว
พวงสวยมากพวง
อืม
เองนะครับ
สวยมาก
เออ
โอ้โหเสียงดังตับเลยครับไม่ใช่ถึงโลแล้วบ่
พวงใหญ่ๆเหมือนกันเถอะ
<laughs>
นี่ครับเก็บองุ่น
เออ
กัน
อู้อันนี้มันพวงมัน
สด
ติดกันอัดเลยเอออัดตัวเลยทั้งสองอันแล้ว
ติดกัน ครับพวงนี้ใหญ่มากเลยเอาพวงดู
เออ อ่า
โอ้
นี่พวงนี่
อ่า
วิธีวิธีการตัดองุ่นก็ไม่มีอะไรครับระวังมันตกอย่างเดียว
สุดยอดเลย ไม่มีอะไรครับ ครับ
อืม
อันนี้มันติดกันอย่างเงี้ยเลย
เออมันติดกัน
ติดกันครับติดกัน
โอ้ต้องไปอย่างงี้เนาะนี่ครับ
มันติดกัน อืมไปอย่างนั้นเลยไปทั้งคู่
โอ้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 
ไปเลยทั้งคู่
โอ้ยแตกหมดแล้ว
ไปเถิดทั้งคู่
ไม่เป็นไรเนาะ อ่าของผมนี่ครับขายโอ้มาเก็บเห็ด
สวยมาก
<laughs> เอาลูกสวยๆนะครับเอาไปฝาก
<laughs> เออเลือกดำดำ
ดำๆ
เออจับดูลูกแข็งแข็ง
อย่างนี้ก็
เอ อ นั่นแหละเห็นเห็นก้านขั้วมันไหมนั่นตัดได้หมดแหละดำดำอ่ะเออ
มันมี
เห็นไหมเห็นก้านขั้วมันไหมส่องดู
มันต้องมีสองขั้วแน่เลย
เออ เออ
เอ้ยโอ้โห
อ่าอ่าอ้าว
แยกออกมาก่อน
เออลองดูที่ว่าชาวสวนเขาไอ้วิธีการกว่าจะเขาจะตัดกว่าเขาจะได้ขายมันลำบากลำบนขนาดไหน
เออ โอ้มันติดกาวมาทางนี้
เออ นี่นี่ครัวมันอยู่ทางนี้
นี่นี่นี่
นี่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 เดี๋ยวทางนี้เห็นไหมนี่เจ้าจังเบิ้งทางนี้นี่นี่เออ
อ๋อ
เออ นั่นแล้ว
เอ้ยเฮ้ย
เออ
ปั๊บปั๊บ
เอ อนั่นนะเขาทำอย่างนั้นแหละ
นี่นะ
เออ นั่นละอ้าว
อืมได้แล้วได้แล้วโลครึ่ง
อืม
อืม เดี๋ยวแล้วหก
ถ้าเป็นเอส สี่สิบแปดในโลละร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย
เอ สี่สิบแปดโลละร้อยห้าสิบ
เอ อ ตัดอย่างนี้เลยไอ้ลูกค้าเดินตัดอย่างนี้เลย
อืมมาเลยครับเอสี่สิบแปดครับ อันนี้ได้ไหมครับ
ตอนนี้โลละร้อยอืม
แบล็กโอปอนะครับ
แบกโอปอ
กิโลแล้ว
ได้หมดเลยนี่ดำๆนี่พุ่งนี่ได้หมดเลยนี่เออได้หมดเลย
ได้หมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวหาลูกใหญ่ๆลูกไหนก่อน
เนี่ย ได้หมดเลย ชิมดูก่อนก็ได้ ตัวไหนหวานก็ตัด นั่นแหละ หวานไหมล่ะ หวานก็ตัดได้
เสียบ
เออ ปลอดสารด้วย
หาทางไหนเนาะเดินไปที่ไหนก็อยากได้อันนั้น
<laughs>
ผม
นี่นี่นี่
เอาพง เอาพงผมรู้สึกเขินๆแล้วล่ะเมื่อคืนเมื่อคืนนอนด้วยกันกับบ่าวพง แล้วแล้วตอนกลางวันก็มาถือตะกร้าเก็บของเก็บองุ่นด้วยกันมันชักจะยังไงเนี่ย
เออไอ้ช่างยังไงช่างไงอยู่เออเออเก็บเก็บไปเถอะ
เก็บเก็บ
<laughs> เออเอาเอาตัดตัดเออ
โอ้ บ่าวพงนี่ตัวนี้นี่
นะ
สมมติว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอ่า
นี่นี่นี่ นี่
เออ
สวยมากนะสวย
มันมันสวยทั้งสวนก็เลยไปมามาเก็บลูกเล็กเฉยเลยโอ้โหดูดิ
ประสบการณ์ เออ เออ
พอแล้ว
นั่นแหละ
ได้แล้วได้แล้ว
นั่นแหละ
ไป
สองโลแล้ว
ไปโอเค
ได้แล้ว
เดี๋ยวมีแถม
ขอบคุณลูกค้า
เหลือสักหนึ่งสองสวนก็แถม
มาอุดหนุนนะครับ
ยิ่งเก็บยิ่งมัน